สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bartendys ชงปั่นเชค คลิปนี้พากย์เสียงโดยน้องหมีแดงเองครับ ชื่อเมนูวันนี้ก็คือ นมชมพูชาไทยลาเต้ น้องหมีแดงนอนแช่น้ำ ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักน้องหมีแดงกันก่อนนะครับ น้องหมีแดงถูกสร้างด้วยน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่งกรัมครับ คนพอให้เข้ากันและพักไว้ สิบห้า นาที จากนั้นนำน้องไปตั้งไฟได้เลย เปิดไฟกลางๆก็พอนะครับ มันคอยคนอยู่สม่ำเสมอจนน้ำเริ่มเปลี่ยนสี นี่เลยสีใสแล้ว ตั้งให้เดือดอีกสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นให้ใส่น้ำหวานแดงเฮลซ์บลูบอยลงไป ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ สูตรนี้จะบอกว่าไม่หวานมากนะครับ ถ้าพี่ๆอยากได้หวานเนี่ยให้เพิ่มน้ำตาลทรายหรือน้ำหวานแดงเข้าไปได้อีกครับ รอจนเดือดปุดๆอีกครั้งแล้วก็นำออกจากเตาได้เลย พักไว้จนส่วนผสมเริ่มอุ่น แล้วก็นำใส่พิมพ์ได้เลยครับพี่ๆ เลือกลายพิมพ์ได้ตามชอบเลยนะครับ หลังจากเทใส่พิมพ์แล้วอย่าเพิ่งนำเข้าตู้เย็นนะครับ ให้ทิ้งไว้ด้านนอกให้เซตตัวแบบนี้ก่อนครับ แล้วค่อยนำไปแช่เย็น พี่กันดูสูตรวุ้นน้ำแดงมาจากช่องบ้านส้มซ่าเบเกอรี่ครับ ขอบคุณสำหรับสูตรมากๆเลยครับ ส่วนผงวุ้นพี่กันใช้แบบ เอ ตัวเดียวนะครับ หลังจากที่นำไปแช่เย็นและวุ้นเซตตัวดีแล้ว ก็นำมาแกะออกจากพิมพ์ค่ะ ค่อยๆแกะ หรือจริงๆแล้วพี่กันเขาโกรธผมครับที่ผมมาแย่งงานเขา ไม่ล่ะครับ เขาเอ็นดูผมจะตาย ดูสิเขาประกอบผมอย่างทนุถนอม ดึงดึงดึง นี่เลยหูผมแบ่งไปอีกข้าง มาต่อที่ส่วนผสมของเครื่องดื่มกันบ้าง ใบชานะครับ เป็นใบชาแดง สองช้อนโต๊ะ สูตรนี้ใช้ใบชาของตามือนะครับ ซองสีแดงกับสีทองผสมกันหนึ่งต่อหนึ่ง เทน้ำร้อนลงไป กี่ออนนะ สี่ออนครับ และแช่ทิ้งไว้ สองนาที ส่วนผสมถัดมาน้ำหวานแดงเฮลซ์บลูบอย ยี่สิบมิลลิลิตร และนมข้นหวานอีก ยี่สิบมิลลิลิตร ความหวานพี่ๆปรับได้ตามชอบเลยนะครับ เทลงไปที่ก้นแก้วตามด้วยนมข้นอีก ยี่สิบ ครับ สูตรนี้จำง่ายๆครับ ส่วนผสมด้านล่าง สาม อย่าง อย่างละ ยี่สิบ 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 ครับ คนส่วนผสมของนมชมพูให้เข้ากันครับ อุ๊ย เสียงผมเริ่มหายไปแบบพี่กันแล้วครับ ตามด้วยน้ำแข็งและนมสด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร หรือประมาณ สี่ ออนซ์ครับ และสุดท้ายส่วนผสมของน้ำชาใส่ประมาณ หนึ่ง ออนซ์ได้ครับ แต่ถ้าอยากให้สีนวลๆ ให้เติมนมข้นจืดลงไป สักประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ครับ นี่เราก็จะได้สีนวลๆ สวยๆ แบบนี้เลยครับ ฮ่า ผมเหนื่อยมากเลยครับพี่ๆ ยังไงผมขอตัวไปนอนแช่น้ำก่อนนะครับ ถ้ารักผมเอ็นดูผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ